ตอนที่ สิบแปด ช่วงเวลาเรียนรู้ตอนที่สอง ภายในห้องเรียนเวทลมระดับหนึ่ง ลินเล่จะเข้าชั้นเรียนเวทดินเดือนละครั้งราวๆนั้น แต่เขาเข้าชั้นเรียนเวทลมทุกครั้ง วันนี้ลินเล่นั่งเรียนตามปกติ ลินเล่เจ้ามาแล้ว ลินเล่เพิ่งจะนั่งลง เด็กหญิงที่หน้าตาน่ารักนั่งอยู่ถัดจากที่นั่งของเขา พอเห็นเด็กผู้หญิงลินเล่ก็ยิ้มให้ ดีเลียเจ้าก็มาแต่เช้าเชียวนะ ยังมีเวลาเหลืออีกมากกว่าชั่วโมงเรียนจะเริ่มขึ้น นั่งอยู่กับเด็กสาวสวย เป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลินใจ เป็นธรรมดาที่ลินเล่จะไม่ผลักไสนางออกห่าง ดีเลียไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดา ดิกซี่คือพี่ชายของเธอ เขาเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของสถาบันเอิญ และมีพรสวรรค์ที่ร้อยปีถึงจะพบครั้งหนึ่ง เขายังเป็นจอมเวทสองสายธาตุเช่นกัน และความสัมพันธ์ธาตุของเขาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือเขามีพรสวรรค์สุดยอดด้วยความบริสุทธิ์ของพลังจิตสูงกว่าคนธรรมดาถึง หกสิบแปด เท่า ในฐานะน้องสาวของดิกซี่ดีเลียก็ต้องยอดเยี่ยมตามเป็นธรรมดา เป็นเพราะข้ารู้ว่าเจ้ามักจะมาเช้าเสมอ ดีเลียยิ้มสดใสจนดวงตาเป็นรอยโค้ง ทั้งสองคนนั่งคุยด้วยกัน เวลาผ่านไปเร็วมากก่อนที่พวกเขาจะทันรู้ตัวชั้นเรียนก็เริ่มขึ้นแล้ว ครูเทรอธิบายอยู่ข้างหน้าอย่างกระตือรือร้น และลินเล่นั่งอยู่ระดับต่ำกว่า เขาฟังอย่างตั้งใจแต่ดีเลียมักจะแอบชำเลืองมองลินเล่บ่อยๆ เอาล่ะ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะเลิกเรียนมีบางอย่างที่ข้าจะแจ้งให้พวกเจ้าทุกคนทราบ ครูเทรยิ้มขณะพูด นักเรียนทุกคนเริ่มซุบซิบกัน นักเรียนเก่าทุกคนจะรู้กันว่าสถาบันเอิญของพวกเรามีประเพณีอย่างหนึ่งสองเดือนสุดท้ายของทุกๆปี จะมีการจัดแข่งขันประจำปี การแข่งขันประจำปีมักจะเป็นเรื่องโด่งดังที่สุด เป็นช่วงเวลาที่สถาบันเอิญมีชีวิตชีวา นักเรียนที่ได้รับชัยชนะในการแข่งขันประจำปี จะมีโอกาสสูงในการจัดอันดับเหนือกว่า เมื่อพวกเขาจบการศึกษา เมื่อพวกเขาจบการศึกษาก็มีแนวโน้มว่า พวกเขาจะได้รับเชิญจากสี่จักรวรรดิใหญ่ ครูเทรหัวเราะนักเรียนที่อยู่ข้างล่าง เริ่มตื่นเต้นทันที ที่สถาบันเอิญผู้มีพรสวรรค์ก็ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับหมู่เมฆ และปัญหาอันดับหนึ่งที่คนมีพรสวรรค์มักจะมีเหมือนกันก็คือ พวกเขาไม่อยากยอมรับว่าด้อยกว่าคนอื่น ดังนั้นการแข่งขันประจำปีจะกลายเป็นหนทางให้คนมีพรสวรรค์กลายเป็นผู้มีชื่อเสียง นักเรียนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ความสนใจการแข่งขัน และทุกคนที่มีความสามารถบางอย่างก็อยากเข้าร่วมด้วย ปกติพวกเราผู้ฝึกเวทลมก็จะไปสู้ด้วย ทุกคนที่สนใจสมัครให้มาคุยกับข้า ครูเทรยิ้มพลางพูด แต่สายตาของเขามองไปที่ลินเล่ ครูเทรข้าอยากสมัครด้วย นักเรียนข้างล่างหลายคน เริ่มส่งเสียงขอสมัครเข้าร่วม ดีเลย ครูเทรนำปากกาขนเป็ดออกมา และเริ่มบันทึกชื่อ แต่หลังจากบันทึกลงไปราวๆสิบรายชื่อ เขาก็รู้ว่าลินเล่มัวแต่คุยกับดีเลียไม่มีทีท่าว่าจะสนใจสมัครเลยสักนิด เทรเดินไปทางพวกเขา ลินเล่เงยหน้ามองอย่างไม่เต็มใจนัก และทักทายด้วยความเคารพ ครูเทร ดีเลียที่อยู่ข้างๆ ก็แสดงความเคารพเช่นกัน เทรยิ้มและพยักหน้า ลินเล่ การแข่งขันประจำปีครั้งนี้เป็นโอกาสฝึกตนเองที่ยอดเยี่ยมนะ ข้าคาดว่านักเรียนระดับหนึ่งชั้นยอดจะเข้าร่วมกันทั้งนั้น ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าร่วมล่ะ นี่คือโอกาสที่หาได้ยากเลยนะ ข้าไม่สนใจจะเข้าแข่งขันน่ะ ลินเล่พูดตามตรง ครูเทรสะดุ้ง ลินเล่เจ้าไม่สงสัยไม่รู้หรือว่าผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับรางวัล ครูเทรยังพูดจูงใจ รางวัลเหรอ ลินเล่กำลังต้องการเงิน สถานะการเงินของตระกูลอยู่ในภาวะล่อแหลม ถ้าเขาชนะได้เงินบ้าง เขาคงเข้าร่วมการแข่งขันประจำปีอย่างไม่ใส่ใจอะไรนัก ใช่แล้ว เจ้าควรจะรู้ว่านักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในหอพัก ทั่วไปจะเป็นหอพักชั้นเดียว แต่ผู้ชนะสามอันดับแรกในการแข่งขัน จะมีคุณสมบัติได้อยู่ในอาคารสูงสองชั้นเป็นเวลาหนึ่งปี นั่นเป็นเครื่องพิสูจน์สถานะห้องหับต่างๆ จะสะดวกสบายมากกว่าเช่นกัน ครูเทรพูดต่อไป ลินเล่เข้าใจ มีหอพักสองชั้นไม่มากนัก และส่วนใหญ่จะเป็นของนักเวทที่ทรงพลังระดับเจ็ดหรือระดับแปดจากสิ่งที่เขาเพิ่งได้ฟัง นักเรียนสามคนแรกในแต่ละระดับชั้นก็ได้รับอนุญาตให้อยู่ในในหอพักสองชั้นด้วย สภาพบ้านพักน่ะเหรอ ลินเล่ไม่สนใจเลย แม้แต่น้อย ข้าไม่ขอเข้าร่วม ลินเล่ยังคงพูดต่อ ครูเทรเริ่มหมดความอดทนในฐานะที่เป็นนักเรียนระดับหก ถ้านักเรียนคนใดคนหนึ่งของเทรกลายเป็นสามสุดยอดในระดับชั้นนั้นๆ ไม่เพียงแต่เขาจะได้รับรางวัลเท่านั้น แต่เขาจะได้มีหน้ามีตามากด้วยคนหนุ่มทุกคนใส่ใจกับเรื่องหน้าตา ครูเทรโน้มตัวเข้าหาลินเล่ พูดลดเสียงว่า ลินเล่เจ้ากังวลเรื่องปกปิดความสามารถของตนเองใช่ไหม ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นจอมเวทระดับสองแล้ว พอได้ฟังคำเหล่านี้ ลินเล่มองเทรอย่างประหลาดใจ เทรรู้เรื่องระดับพลังของเขาได้ยังไงกัน ที่สำคัญเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินความสามารถของคนจากลักษณะภายนอก พอเห็นสีหน้าของลินเล่ ครูเทรคิดว่าเขาพูดได้ตรงจุด จึงหัวเราะกล่าวว่า ลินเล่ ถ้าเจ้ามีความสามารถเจ้าไม่ควรซ่อนมันเอาไว้นะ แม้ว่าเจ้าจะตัดสินใจไม่เข้าร่วมการแข่งขัน เพราะกลัวจะเปิดเผยความสามารถของเจ้า ข้าอาจตัดสินใจ เปิดเผยความสามารถของเจ้าด้วยตัวข้าเองก็ได้ ไม่ว่ายังไงข้าก็จะไม่ไป ลินเล่ลุกขึ้นยืนอย่างไม่พอใจ จากนั้นทำความเคารพอย่างสุภาพ ข้าขอตัวก่อนครูเทร จากนั้นเขาก็ไม่สนใจดูสีหน้ามึนงงของเทร และเดินหนีมาทันที เฮ้อเจ้าเด็กคนนี้ หลังจากตั้งหลักได้เทรหัวเราะดีเลียที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ปิดปากหัวเราะคิกคักเช่นกัน เมื่อเวลาเรียนเวทลมจบลงก็เป็นเวลาเกือบหกโมงท้องฟ้ามืดค่ำ แล้วลินเล่วิ่งกลับไปยังหอพักของเขา สหายชาวหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ต่างพูดคุยกันด้วยสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและพวกเขามักร่วมทานอาหารค่ำด้วยกันเสมอ ลินเล่เจ้ากลับมาแล้ว เด็กผมหยิกจากหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทักทายลินเล่อย่างอบอุ่น แฮร์รี่เจ้าทานอาหารค่ำมาแล้วหรือยัง ลินเล่ยิ้มและทักทายตอบ ลินเล่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านเกือบทุกคน แฮร์รี่หัวเราะและพยักหน้า แน่นอน เรียบร้อยแล้ว สหายทั้งสามคนของเจ้ากำลังรอเจ้าอยู่ข้างในแน่ ลินเล่กลับมาแล้ว ทุกคนได้เวลากินข้าว เสียงของเยลดังลั่นออกมา เป็นที่ชัดเจนจากภายในหอพักของพวกเขา เยลได้ยินเสียงของลินเล่เยล เรโนและจอร์จเดินออกมา และโบกมือให้ลินเล่ สี่สหายเดินไปที่จุดทานอาหารค่ำ สถาบันเอิญมีร้านอาหารหรูอยู่บ้าง แต่หลังจากถูกลินเล่เรโนและจอร์จกดดันเยล จึงไม่พาพวกเขาไปที่นั่นอีก อาหารจานในโรงอาหารเล็กเป็นอาหารสด เรียบง่ายดูน่ากินมาก หลังจากสั่งอาหารแล้วสี่พี่น้องก็เริ่มคุยกันเอง ส่วนมากลินเล่จะได้รู้ข่าวสารความเป็นไปเกี่ยวกับสถาบันจากเพื่อนๆของเขา ขณะที่ลินเล่ใช้เวลาทั้งหมดฝึกฝนอยู่ในภูเขา บางทีเขาอาจไม่ค่อยรู้อะไรในความมืดมิดอย่างนั้น โธ่เอ๋ยอีกราวๆเดือนหนึ่งก็จะหมดปีการศึกษาแล้ว สองเดือนสุดท้ายในแต่ละปีทั่วทั้งสถาบันจะมีการแข่งขันประจำปี นักเรียนสุดยอดสามคนในแต่ละระดับ ฉันจะได้รับสิทธิ์ให้อยู่ในหอพักมีสองชั้นได้เป็นเวลาหนึ่งปี เยลพูด แข่งขันประจำปีน่ะเหรอ ลินเล่เริ่มหัวเราะเขาได้ยินเรื่องนี้มาจากชั้นเรียนแล้ว ฮ่าฮ่าข้าสมัครแน่นอนอยู่แล้ว เรโนพูดด้วยความมั่นใจ เยลเม้มปาก เจ้าหนู เจ้ากลายเป็นจอมเวทระดับหนึ่ง ตอนเดินทางมาจากจักรวรรดิโอเบรียนมาที่สถาบันเอิญข้าว่าตอนนี้เจ้าคงอยู่ไม่ห่างไกลจากการเป็นจอมเวทระดับสองแน่ นั่นไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ เรโนใช้เวลาหนึ่งปีเต็ม เดินทางจากบ้านของเขามาที่นี่ ตลอดการเดินทางพ่อบ้านประจำตระกูลของเรโนได้สอนเวทให้เขา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นจอมเวทระดับหนึ่งแม้ก่อนการเดินทางจะจบลง จอร์จยิ้มให้ลินเล่ หือเจ้าลืมลินเล่ไปแล้วเหรอ ลินเล่ก็เป็นจอมเวทระดับหนึ่งตอนที่เข้าสถาบันเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นเขายังฝึกเป็นบ้าเป็นหลัง และยังเป็นจอมเวทสองสายธาตุ ข้าคิดว่าบางทีเขาอาจเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในหอพักของเราแล้วล่ะ ลินเล่เม้มปากน้อยปากน้อย จอร์จไม่ต้องมายอะข้าเลย ลินเล่เจ้าเป็นจอมเวทระดับสองแล้วหรือยัง บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ จอร์จจ้องมองลินเล่ เขาจะเป็นจอมเวทระดับสองได้เร็วขนาดนั้นได้ยังไง จากนักเรียนแนะนำไปเป็นจอมเวทระดับหนึ่งระดับพรสวรรค์อย่าง พวกเราก็ใช้เวลาหนึ่งปี แต่จะระดับหนึ่งไปเป็นจอมเวทระดับสอง อย่างน้อยก็ต้องสองปี เรโนที่อยู่ใกล้ๆขมวดคิ้วขณะที่พูด ไม่จำเป็นนี่ ข้ารู้สึกว่าลินเล่ทำตัวลับๆล่อๆจริงๆ เยลยังคงมองลินเล่ ลินเล่ เจ้ากลายเป็นจอมเวทระดับสองจริงๆใช่ไหม ลินเล่พยักหน้าตามปกติ นี่มันเรื่องใหญ่นักเหรอที่ได้เป็นจอมเวทระดับสองน่ะ แม้ก่อนจะทดสอบคัดเลือกจอมเวท เขาก็กลายเป็นจอมเวทระดับหนึ่งไปแล้ว จากตอนนั้นก็ผ่านมาหนึ่งปีเต็มๆ ถ้าเขายังไม่เป็นจอมเวทระดับสอง อย่างนั้นทุกอย่างที่เขาพากเพียรมาก็คงไม่มีประโยชน์ เจ้าถึงระดับนั้นแล้วจริงๆเหรือเนี่ย ดวงตาของเยลเรโนและจอร์จแทบถลนออกจากเบ้า ไม่มีใครในพวกเขาคาดติดว่าจะเป็นเรื่องจริง ไปลงชื่อแข่งขันประจำปีเถอะ ลินเล่ เจ้าต้องได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแน่ บทขยี้เจ้าพวกนั้นให้หมดและประกาศศักดา เพื่อหอพัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กัน เยลพูดทันที ตอนนี้พนักงานได้เอาอาหารมาบริการตามสั่ง มากินกันเถอะ ข้าไม่สนใจแข่งขันประจำปีหรอกนะ ลินเล่ไม่สนใจการแข่งกับคนที่อ่อนแอกว่าเขา การแข่งขันต่อสู้เหล่านั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าออกกำลังกายโอ้อวดกัน เยลและสหายมองหน้ากันเอง พวกเขาทุกคนรู้ว่าลินเล่ฝึกหนักมากแค่ไหน ถึงแม้ในปีของพวกเขา จะมีอัจฉริยะผู้มีธาตุสัมพันธ์ และความบริสุทธิ์ของพลังจิตที่ยอดเยี่ยม แต่ในเรื่องการฝึกฝนอย่างหนัก ไม่มีผู้ใดเทียบกับลินเล่ได้ และยิ่งลินเล่เป็นจอมเวทสองสายธาตุ ในใจพวกเขาทุกคนเชื่อว่า ลินเล่คือนักเรียนปีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุด มันคงเป็นเรื่องเสียเปล่า ถ้าเจ้าไม่เข้าแข่งขันคนอื่น จะชิงความโด่งดังไปได้อีกในการแข่งขันประจำปี เยลพึมพำ แย่หน่อยที่ข้าแข็งแกร่งไม่พอถ้าข้าแข็งแกร่งขนาดเจ้าได้นะ ลินเล่ ข้าจะแสดงผลงานให้นานๆ จากนั้นก็จะได้จีบสาวงาม บางคนก็ได้ ลินเล่หัวเราะ พอเถิดหนากินกันเถิดเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว ความจริงลินเล่ไม่ได้สนใจการแข่งขันประจำปีแม้แต่น้อย แต่นักเรียนส่วนใหญ่ที่สถาบันเอินตื่นเต้นกับเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เพียงนักเรียนเท่านั้น แม้แต่นักเวทบางคนที่อาศัยอยู่ในสถาบันเอินก็ใจจดใจจ่ออยู่กับผลการแข่งขันนี้